สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับดวงชะตากรกฎาคม 2567 ผ่านครึ่งปีแรกสู่ครึ่งปีหลังโดดเด่นเฮงปังรวย ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยเรียกว่า ครึ่งปีหลังเนี่ยดวงจะเข้าสู่จุดดีแล้วเพราะดาวเริ่มขยับผ่านลัคนาของท่านไป นะครับจะเข้าสู่ภพดีเรือนดีว่างั้นเถอะจะเป็นอย่างไรก็ติดตามรายละเอียดในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยอีกช่องทางหนึ่งนะครับต่อก็กดติดตามกดหัวใจนะจ๊ะ คลิปนี้สนับสนุนโดยแบรนด์ Fast Tech ครับเฟอร์นิเจอร์จุกจิกไม่กิ๊กก๊อกแบรนด์หิ้งพระติดผนังขายดีอันดับหนึ่งใน Shopee ซึ่งตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่มานำเสนอครับตู้พระติดผนังหน้าบานเลื่อน สร้างพื้นที่ส่วนตัวในยามจำเป็นนะครับตู้พระบานเลื่อนดีไซน์เป็นตู้พระนะครับกันสายตาในยามจำเป็นนะเวลาแขกไปใครมาถ้าเรา สามารถปิดได้ใช่ไหมจัดหิ้งพระได้เป็นสัดเป็นส่วนรับน้ำหนักสูงสุด30 กิโลกรัมนะครับทำจากไม้ MDF แข็งแรงปัดผิวด้วย PVC กันน้ำได้นะครับ สั่งซื้อได้เลยครับทาง Shopee นะ Fast Tech Line แอดก็มีนะครับ Shopee Lazada Knock Knock ได้หมดเลยนะครับผลิตภัณฑ์คุณภาพครับกลับมาเป็นสปอนเซอร์ให้ช่องอาจารย์ตั๋งอีกแล้วนะครับหายไป หลายเดือนพอสมควรนะกลับมาแล้วเพราะยอดขายดีนะ ลัคนาราศีมิถุนครับ รูปดวงสวยนะต้องบอกเลยเห็นไหมดาวเนี่ยเริ่มขยับไป ผ่านหน้าลัคนาของท่านไปแล้วซึ่งดูดีและสวยงาม ไปทีละดวงไปทีละดาว เริ่มต้นครับ ดาวศุกร์ย้ายวันที่9กรกฎาคมนะครับ ย้ายจากราศีมิถุนของท่านนี่แหละโคจรเข้าสู่เรือนการเงิน ซึ่งตรงนี้ถือว่าดี ดาวเจ้าเรือนปุตตะ กับดาวเจ้าเรือนวินาศดาวเจ้าเรือนปุตตะปุตตะแปลว่าการลงทุนการเริ่มต้น นะครับ ปุตตะแปลว่าบุตรบริวารมาอยู่ในเรือนการเงินแล้วเป็นยังไง พอมาอยู่ในเรือนการเงินปั๊บ ลูกหลานบริวารให้เงิน อันนี้ section หนึ่งนะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะให้ลูกให้หลานเป็นคนเลือกเลขเลือกหยิบให้อะไรลักษณะแบบนี้มีโอกาสครับ หรือปุตตะเนี่ยมันแปลว่าสิ่งใหม่ๆการลงทุนท่านกำลังไปทำอะไรใหม่ๆเริ่มต้นกิจการหรือลงทุน ในลักษณะใหม่ๆหาช่องทางรายได้ใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วมันก็แปรรูปเป็นเงินเป็นทอง และพอ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยมันแปลว่าคาดไม่ถึง มันมาแบบ เขาเรียกว่าอาจจะไม่ตรงตามแผนที่ตั้งใจไว้แต่ยังไง ผลสุดท้ายมันแปรรูปออกมาเป็นรายได้ได้ นี่มันเป็นลักษณะแบบนี้ คือดาวศุกร์เนี่ยเข้าสู่ราศีกรกฎเนี่ยได้ตำแหน่งดีหลายอย่างหนึ่งเลยมาตรฐานเป็นราชาโชค นะอุจจวิราชราชาโชคฉโลกฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะ มันได้ มาแบบราชาโชคคือเหมือนกับ ไม่คิดไม่ฝัน แต่ไม่ใช่ว่ามันได้มาเฉยๆโดยไม่ได้ทำอะไรนะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้มาเป็นไปตามแผน อย่างเช่นท่านซื้อหุ้นหลายตัวอย่างเงี้ย ไอ้หุ้นที่ตั้งใจปั้นตั้งใจโอ้โหพอร์ตที่ตั้งใจปั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะได้ผลกำไรไม่นี่แต่ไอ้ตัวที่ไปหยอดไว้ไปอะไรไว้อันนี้มันกลับเด้งขึ้นมาหลายเท่าเป็นลักษณะแบบนี้นะหรือ ตัวเลขเสี่ยงโชคเงี้ย นะไอ้ตัวที่มันลักษณะที่ว่า เน้นๆเนี่ยอาจจะไม่เข้าแต่ก็อย่างน้อยก็ยังได้เข้าใน ตัวที่เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้เป็นลักษณะแบบนี้แต่สุดท้ายแล้วมันได้ตังค์อ่ะเพราะมันมาอยู่ในเรือนการเงินแล้วเป็นราชาโชคแสดงว่ามันได้เงินมาแบบง่ายๆได้มาจากการลงทุนได้มาจากการเสี่ยงโชคได้มาจากบุตรหลานบริวาร ในแง่ของการทำงานลูกน้องท่านอาจจะเขาเรียกว่าสร้างผลงานอะไรได้ดีแล้วมันเกิดผลกำไร หรือได้ผลงานที่ส่งมาถึงตัวท่านเป็นลักษณะแบบนี้ได้นะครับ หนึ่งเป็นราชาโชคเลยนะสองดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำ ดาวพุธดาวประจำตัวท่านซึ่งไปอยู่ในเรือนการเงินรอไว้แล้วตั้งแต่27 มิถุนา ดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำดาวพุธก็ดาวธาตุน้ำ เท่ากับสองดาวนี้เป็นคู่ธาตุน้ำกันเขาเรียกว่าคู่ธาตุ แล้วบังเอิญราศีกรกฎ เป็นราศีธาตุน้ำครับ เขาเรียกว่าดาวคู่ธาตุไปอยู่ในราศีธาตุเดียวกันเขาจะได้ตำแหน่งคู่อสีติธาตุ แปลว่าพลังธาตุน้ำมันสูงส่งมันยิ่งใหญ่ทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดในเรือนการเงินของท่าน และที่สำคัญราศีกรกฎไม่ใช่ธาตุน้ำธรรมดา เป็นราศีแม่ธาตุน้ำหรือว่าต้นธาตุ กรกฎเป็นต้นธาตุพิจิกเป็นกลางธาตุมีนเป็นปลายธาตุ กรกฎแม่ธาตุฉะนั้นคู่อสีติธาตุนี้จึงไม่ใช่คู่อสีติธาตุธรรมดาเขาเรียกว่าคู่อสีติธาตุชั้นที่หนึ่ง First class นะ First class ชัดเจนนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลมันแปรรูปออกเป็นเงินเป็นทองเพราะดาวพุธคือดาวตัวตนของท่าน ตัวท่านก็ไปอยู่ในเรือนการเงินไปเอาตังค์แล้ว แล้วตังค์มันมาจากไหนก็มาจากสิ่งใหม่ๆมาจากการลงทุนมาจากการเสี่ยงโชคมาจากบุตรบริวาร แล้วมาแบบคาดไม่ถึงเพราะเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ แต่พอมันเป็นคู่ธาตุน้ำปุ๊บดีเลย ชัดเจนเลย และที่สำคัญเนี่ยมันโยงไปถึงดาวเกตนะดาวเกตมันเล็งเกตนี่คืออะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณ ภพมรณะอยู่ในภพมรณะแปลว่า อาจจะเกี่ยวข้องกับ บัมพบุรุษ อ้าวได้นะ ได้นะลักษณะแบบนี้บางทีแหมไม่อยากจะยกตัวอย่างบางครั้งมันก็อาจจะแบบ ลูกๆหลานๆฝันถึงอากงอาม่าฝันถึงปู่ย่าตายายอย่างเงี้ย ที่เสียไปแล้วลักษณะแบบนี้นะอันนี้ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าสำหรับบางท่าน เนี่ยแล้วก็ได้ข่าวมา ลูกก็ฝันแล้วก็มาบอกเราอย่างเงี้ยมันอาจจะได้โชคอะไรแบบนี้ด้วยมันเกี่ยวกับเรื่องของมรณะแล้วก็เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณดาวเกต หรือมีอะไรดลใจ อะไรลักษณะแบบเนี้ย กำลังจะเลือกซื้อหุ้นตัวนี้นะอยู่ๆมันมีเหมือนเสียงกระซิบบอกเฮ้ยตัวนี้ดีกว่า <laughs> อะไรเงี้ยแล้วมันได้มันจะได้โชคลาภแบบคาดไม่ถึงแบบแปลกๆแบบงงๆ แต่เอาเป็นว่าได้แล้วกันนะเพราะว่ามันเนี่ยดาวคู่ธาตุน้ำอสีติธาตุอยู่ในราศีธาตุและทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดอยู่ในเรือนการเงินของท่านครับ สบายอกสบายใจ นะโดยเฉพาะแหมงวดวันที่1สิงหานะเพราะว่าวันนั้นเนี่ยดาวพระจันทร์จะมาด้วย เนี่ยนะ ดาวพระจันทร์เนี่ยจะมาทับลัคนาของท่านเลย ในวันที่31กรกฎาคม1สิงหาในช่วงนี้แสดงว่าคนที่ดาวพระจันทร์ทับลัคเนี่ยก็จะมีโชคในวันนั้นนี่ใช่ไหม อ่ะดาวศุกร์สวยละ คือเดือนนี้มีดาวย้ายน้อยไม่เยอะย้ายแค่3ดวงแต่ย้ายแล้วโอ้โห ชัดๆเพราะมันย้ายเข้าเรือนการเงินของท่าน นะ อ่ะถัดมาครับดาวอังคาร เห็นไหมมันสนับสนุนเรื่องโชคลาภดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวโชคลาภของท่าน13กรกฎาคมดาวอังคารเข้าสู่เรือนวินาศแต่ได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับ แล้วพอพบวินาศปุ๊บมันแปลว่าอะไรคาดไม่ถึง มันแปลว่าคาดไม่ถึง มันแปลว่าชัดเจนเพราะดาวอังคารเข้าบ้านดาวศุกร์ อย่าลืมนะตามให้ทันนะดาวอังคารเนี่ยดาวโชคลาภเนี่ยเข้าบ้านดาวศุกร์ ดาวศุกร์ไปอยู่ไหนอะไปอยู่เรือนการเงินจบแล้วครับ เห็นไหมตัวเนี้ยมันมา confirm ฉะนั้นดาวอังคารวินาศเนี่ยไม่ต้องตกอกตกใจแต่อาจจะมีเหตุ ให้เดินทางมีเหตุให้ขยับขยาย อาจจะมีข้อเสียอยู่บ้างนะครับดาวอังคารเนี่ยยาวอยู่ยาวถึงสิงหาเลยนะอยู่ในภพวินาศของท่าน อาจจะทำให้มีความรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง ไม่ค่อยอยากจะ กระตือรือร้นน่ะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ท่านรู้ล่วงหน้าก็ต้องทำตัวให้มันกระปี้กระเป๋าสดชื่นเอาไว้ นะ ดวงดาวเป็นตัวบอกเหตุ แต่จะทำให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คือตัวท่าน บอกเหตุดีเราก็ต้องทำในสิ่งที่ดีๆให้มันไปถึงเป้าหมายนั้น บอกเหตุร้ายให้ระวัง ก็ต้อง ดึงดันแก้ไขไม่ใช่ปล่อยไปตามยถากรรมเข้าใจไหม เนี่ย เอาแปลว่าตรงๆมันจะไม่ขยันมันจะขี้เกียจดาวอังคารเข้าเรือนวินาศเนี่ย นะ มันรู้สึกแบบเฮ้ยเบื่อๆอยากๆแต่ข้อดีมันก็คือ ก็ไม่ต้องขยันมากแต่ก็ได้รับความสำเร็จ เข้าใจไหมข้อดีมันก็มีตรงนี้เช่นเดียวกันที่ผ่านมาอาจจะตั้งใจอาจจะมุ่งมั่น อาจจะเขาเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ขยันมาโอ้โหคุณขยันมาตั้งแต่มิถุนาแล้วเนี่ยดาวอังคารโคจรเข้ามาอยู่ตรงนี้ แต่พอกรกฎาปั๊บเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ทำไปแล้ว ในเดือนที่ผ่านมามันเริ่มมาตอบแทนในเดือนนี้เพียงแต่ว่าเราก็อาจจะไม่ต้องแบบขยันต่อเนื่องเป็นช่วงจังหวะ พักผ่อนนะเป็นช่วงจังหวะที่เขาเรียกว่า drop ลงมานิดนึง แต่ยังได้ผลดีอยู่ เพราะอย่างที่บอกดาวอังคารเขาเข้าบ้านดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยมันอยู่เรือนการเงินดังนั้นการเงินมันก็ต้องดี ไม่ต้องขยันมากเพราะเป็นราชาโชค ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองแล้วมาอยู่ในเรือนการเงินด้วยเห็นไหม เนี่ยดาวเขาไม่ได้ทำหน้าที่ดวงเดียวโดดๆเขาทำงานร่วมกันหมดครับทุกดวง นี้ดาวอังคารเขาเวลาเขาแสดงผลเขาแสดงผ่านอะไรผ่านดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าบ้าน ดาวศุกร์มาอยู่ในเรือนการเงินจบ เห็นไหมแล้วมันก็เข้าข่ายคำทำนายที่บอกไปแล้วก็คือมันได้คู่อสีติธาตุไปแล้ว สวยงาม นะ มิถุนดีดีเรื่องเงิน เดือนนี้บอกเลยดีเรื่องเงินและข้อดีมันคือดาวเนี่ยมันย้ายครึ่งเดือนปั๊บมันย้ายหมดแล้ว ฉะนั้นครึ่งเดือนหลังเนี่ยกรกฎาเนี่ย แทบไม่ต้องทำคลิปแยกออกมาแล้ว เข้าใจไหม คือเวลามันดีมันเข้ารูปเข้ารอยตั้งแต่ครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนหลังมัน stable แล้ว ดาวจะย้ายอีกทีนู่นเลยเดือนสิงหาเลยครับ ต้นเดือนสิงหาทีนี้มันก็จะย้ายกันพึบพับพึบพับเลยพร้อมกันเลย นะฉะนั้นกรกฎาถือว่าเป็นเดือนที่ ค่อนข้างดีให้ผล ต่อเนื่อง เรียกว่าเต็มเดือน นะ เพราะดาวสุดท้ายที่ย้ายก็คือดาวอาทิตย์ เนี่ย ดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎเช่นเดียวกัน6 4เอียวนี่สวยงามนะ6 4เอียว นะ ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะชื่อเสียงความสำเร็จโคจรมาอยู่ในเรือนการเงิน โอ้โหแปลว่าอะไร นอกจากสิ่งใหม่ๆนอกจากการลงทุนนอกจากการเสี่ยงโชคด้วยก็ได้นอกจากบุตรบริวารแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่นำมาซึ่งเงินทองให้ท่าน นั่นก็คือเพื่อนฝูง สหัชชะ พี่น้อง สังคม ชื่อเสียง ชื่อเสียงเนี่ยมิถุนคนไหนได้เป็นสวเห็นไหม ได้กันเยอะนะเฉพาะเงินเดือนนี่โอ้โหเป็นแสนๆแล้วถูกไหมเนี่ยได้มาจากชื่อเสียงได้รับความสำเร็จได้เงินได้ทอง แล้วดาวอาทิตย์เมื่ออยู่ในราศีกรกฎก็ได้ตำแหน่งมาตรฐานสำคัญอีกนั่นก็คือตำแหน่งมหาจักรครับ มหาจักรนี่ฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงเท่ช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ จบสวย นะอย่าไปฟังเรื่องบุกบั่นฟันโฉงเฉงมันก็ต้องสู้อยู่แล้วทุกคนทุกราศีแต่ตอนจบกลอนเขาบอกยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ แล้วมันใช่เลยเพราะดาวอาทิตย์แปลว่าชื่อเสียงเกียรติยศ ความสำเร็จของท่านจะนำมาซึ่งเงินทอง แล้วมาแบบมหาจักรเยอะใหญ่ ฟักตัวให้เป็นใหญ่เข้าใจไหมและอาทิตย์พุธศุกร์อยู่ในราศีเดียวกันแบบนี้ดีครับศุกร์ก็ราชาโชคอาทิตย์ก็มหาจักรเห็นไหม แล้วก็เป็นคู่สมพลกันนี่คู่สมพลก็มีกำลังเสมอกันส่งเสริมซึ่งกันและกัน นะ พุธศุกร์คู่ธาตุน้ำดีอยู่แล้ว อาทิตย์กับพุธนี่คู่วิชาการ ฉะนั้นทิศทางชาวลัคนาราศีมิถุน ดูดีเดือนนี้ เวลาที่ทำอะไรก็ตามหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะเพราะดาวมันมาอยู่ในเรือนการเงินของท่าน3ดวงและเป็นดาวสำคัญทั้งนั้น ดาวคู่3ดวงนี้เขาเรียกว่าดาว3สหาย4 6เอียวเพราะอะไร เพราะ ระบบสุริยะจักรวาลดาวอาทิตย์เป็นศูนย์กลางถัดมาเป็นดาวพุธถัดมาก็เป็นดาวศุกร์แล้วจะถึง โลกฉะนั้นเขาเรียกว่าดาว3ดวงนี้เป็นดาวพระเคราะห์วงใน ดาวพระเคราะห์วงในก็คือส่งผล ให้กับ มนุษย์เนี่ยในเรื่องของวิชาโหราศาสตร์เนี่ย ในเรื่องของความเป็นไปของดวงดาวที่จะเหตุเกิดอะไรก็ตามเนี่ยมันชัด คำว่าพระเคราะห์วงในอ่ะ คือมันอยู่ใกล้โลก เข้าใจไหมมันเป็นดาวที่อยู่วงในของโลก ถ้าเราเอาโลกเป็นศูนย์กลางเนี่ยอาทิตย์พุธศุกร์มันจะอยู่ด้านใน ถัดจากโลกไปเนี่ยโลกมีพระจันทร์เป็นบริวารถัดไปก็จะเป็นดาวพระอังคาร อังคารเสาร์อะไรพวกนี้เขาเรียกพระเคราะห์วงนอก ส่งผลนาน นะส่งผลช้าและนาน อย่างดาวพฤหัสเนี่ยก็พระเคราะห์วงนอก เวลาส่งผลทีก็เป็นปีปีไหนดีก็ดีทั้งปีปีไหนร้ายก็ร้ายทั้งปี แต่คำว่าร้ายก็ไม่ได้ร้ายมากเพียงแต่ไม่ได้อยู่ในมุมที่สนับสนุนอย่างเช่นปีนี้อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะใครที่ตามคลิปผมมานานก็จะรู้ว่าดาวพฤหัสเนี่ยเข้าเรือนวินาศ ผมก็แนะนำปีนี้เป็นปีแห่งการศึกษาหาความรู้ไปเติมความรู้ไปเติมศักยภาพ และเดี๋ยวปีหน้าเนี่ย ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่จะตามมานะนี่ก็ครึ่งเดือนครึ่งปีหลังแล้วนะอีกครึ่งปีเอง นะอีกครึ่งปีเอง เดี๋ยวปีหน้าจะเป็นปีของท่านแล้วนะผ่านมาได้ครึ่งปีแรกถูกไหม ผ่านมาได้ก็บุญแล้ว <laughs> แต่ครึ่งปีหลังทิศทางดีขึ้นอย่างน้อยเรื่องการเงินมาชุบชูใจ นะให้ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยโอเคฉะนั้นช่วงนี้นะครับ รู้อย่างนี้แล้วถึงแม้ว่าดาวอังคารเนี่ยจะอยู่ในมุมที่ไม่ได้ช่วยเหลือพูดง่าย energy พลังความขยันความมุ่งมั่นอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะน้อยลงนิดนึง แต่ยังไงก็ตามมันก็แปรรูปสนับสนุนให้เกิดเรื่องรายได้และเงินทอง ฉะนั้นก็พยายามขยัน นิดนึงขยันเข้าไว้หยิบจับอะไรคือไม่ต้องแบบไปเหน็ดเหนื่อยอ่ะมันไม่ใช่ความขยันแบบเหน็ดเหนื่อย มันเป็นเขาเรียกว่าขยันแบบ เดี๋ยวทำเดี๋ยวตอดเดี๋ยวอะไรลักษณะแบบเนี้ย เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมา บางทีที่ผ่านมาเราเต็มที่แล้วเพราะเดือนมิถุนาดาวอังคารมันเป็นเกษตรแปลว่าท่านเนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรจนสำเร็จมาแล้ว เดือนนี้เริ่มที่จะตอบแทน อะไรไหมเดือนนี้เริ่มที่จะตอบแทนแสดงผลแสดงงานออกมา ฉะนั้นถือว่ายังโอเคครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะเป็นจังหวะที่ดีเป็นจังหวะที่อย่างน้อยเดือนนี้เด่นเรื่องเงินก็มีความสบายอกสบายใจครับอ่ะประมาณนี้สำหรับ มิถุนนะแล้วเนี่ยหลังวันที่16กรกฎาคมไปดาวจะนิ่งอยู่อย่างนี้ซึ่ง โอเคเลย เงินมันก็มาอยู่ตรงนี้ ยาวๆครับ กว่าจะขยับขยายนู่นนะ อย่างน้อยก็เดือนสิงหา นะสิงหานู่นนะดาวถึงจะเริ่มไปนะช่วงนี้ เงินมากองอยู่ในกระเป๋าสตางค์ของท่านอย่างเต็มที่และ3ดวง3ดาวล้วนแต่เป็นดาวดีทั้งนั้นครับ ก่อนจากไปครับกราบขอบคุณแล้วก็ฝากสนับสนุนรายการด้วยถ้าใครสนใจนะครับกดสติ๊กเกอร์นะ Super Chat Super Thanks นะ ทั้ง2ช่องทาง นะ หรือถ้าอยากจะเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟเลี้ยงชา 0632415693 พร้อมเพย์มาเลยเพ่นะเต็มที่มาเลยเธอนะครับก็ น้อมรับความกรุณาจากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ใครอยากสนับสนุนเลี้ยงน้ำเนาะโอเคน้ำเปล่าได้ไหมคะ <laughs> ได้นะน้ำเปล่าก็ได้แล้วแต่ เรียกว่าความพึงพอใจนะทุนทรัพย์ของท่านเอาละสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับฝาก Fast Tech ไว้ด้วยตู้พระติดผนังสวยมากนะเนี่ยนะท่านสามารถสั่งชุดนี้นะแล้วก็สั่งตู้ครอบเนี่ยสั่งได้หมดเลยนะครับหรือมีเป็นเซตเป็นชุด เข้าไปในช่องทางนะของร้าน Fast Tech ท่านก็จะเจอผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับลักษณะ บ้านของท่านนะเลือกให้มันตกแต่งให้มันสวยงามตามสไตล์บ้านของท่าน ยุคนี้เป็นยุคมินิมอลเนี่ยผลิตภัณฑ์เนี้ยเขาเรียกว่าเป็นชุดหิ้งพระมินิมอล หรือมูนิมอลก็ได้นะครับยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับทางตอตอก็กดติดตามกดหัวใจด้วยนะจ๊ะนะครับทุกช่องทางเลยนะ ลัคนาราศีมิถุนผ่านครึ่งปีแรกสู่ครึ่งปีหลังโดดเด่นเฮงปังรวย 100% ครับ กรกฎาคมเดือนนี้ดีครับสวัสดีครับ